จะมา recap การไปพัทยาสเปซค่ะ
หนึ่งสอง
อย่างแรกเรามาเช็คอินเราก็จะได้สายรัดข้อมือนะคะ แล้วเราก็เดินเข้ามาบริเวณสวนน้ำแล้วก็ Kids Club ในส่วนของ
bye bye หน่อยเร็ว
Kids Club นะคะ ที่นี่หรือว่าเขาจะเรียกว่า
เอ้ย
Astro Club เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นของโซนเด็กเล็กค่ะ ก็จะมีของเล่นนะคะ บทบาทสมมุติ มีplayground เล็กๆนะคะ แล้วก็มีมุมศิลปะมุมอ่านหนังสือและมุมดูการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโซนเกมค่ะ มีทั้งเกมที่เล่นบนโต๊ะบอร์ดเกมหรือว่าเกมคอมพิวเตอร์นะคะความคิดเห็นส่วนตัวของมามีนะรู้สึกว่าโซนเด็กเล็กเนี่ยของเล่นยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
โอเคยาวจัง โอเค หันมาถ่ายรูปหน่อย หันมาถ่ายรูปหน่อย
แล้วเวลาบ่ายสองนะคะเขาก็จะมีตัวมาสคอตนะคะมาเดินพาเหรดด้วยเขาจะแต่งเป็นตัว
อ๋อจับมือจับมือชนชนชน
astronaut นะคะ มี สามแบบที่เป็น
ให้พี่เขาลงมาก่อนให้พี่เขาลงมา
ธีมหลักของเขาเลยนะคะ จะเดินทักทายแขกตั้งแต่หน้า front เลยนะคะแล้วก็มาถึงตรงบริเวณสวนน้ำตรงลานกิจกรรมนะคะ
เหมือนไหมเหมือนเลยอายุเร็วยืนถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามเย
บริเวณหน้า
้
Astro Club เนี่ย แล้วเขาก็จะมีการเชิญชวนให้เด็กๆทำกิจกรรม แล้วก็เต้นด้วยกันด้วยยูนิยูนะก็คือชอบมากนะคะไปขอจับมือไปกอดไปเต้นกับเขานะคะดูสิคะพอได้ห้องพักนะคะ
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อย อยู่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มหวาน
เราก็กำลังจะเดินกลับเข้าไปห้องพักค่ะ อันนี้ในลิฟต์นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเรานั่งอยู่ในยานอวกาศเลยนะคะแล้วก็มีตัว
เฮ้ยมีตัว astronaut บินมาทักทายเราด้วยอ่ะ
astronaut เนี่ยทักทายเราอยู่ข้างนอกด้วย แล้วก็พอเปิดลิฟต์ไปนะคะ โอ้โห
สองว้าว
ว้าวมากเลยค่ะ อันนี้มันเหมือนแบบยานอวกาศมากแม้กระทั่งแบบทางเดินเข้าไปห้องพักนะคะ
ดูดิ ทางเข้าก็เหมือนยานอวกาศเลย
ก็คือแบบโอ้โหอลังการจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นวิวห้องของเรานะคะ ก็จะมองเห็นทะเลพัทยา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นวิวสวนน้ำนั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เตรียมตัวไปเล่นสวนน้ำนะคะ โซนแรกก็จะเป็น Space Pirate Beach ค่ะ จะเป็นเหมือนทะเลมีคลื่นนะคะ ชุดว่ายน้ำวันนี้ของพวกเราแอบใส่ธีมเดียวกันด้วยนะคะ เป็นธีมลายดอกสดใสมากๆเลยค่ะ ก็เล่นกันอยู่พักหนึ่งนะคะสำหรับโซนนี้ จากนั้นเราก็จะไปเล่นในโซนของสระน้ำวนค่ะ ที่จะเป็นสระน้ำวนขนาดใหญ่เลยนะคะ รอบบริเวณสวนน้ำวอเตอร์พาร์คเลย ซึ่งเขาก็จะมีหลักๆนะคะสองโซนนั่นก็คือโซน Flying Rock Zone ค่ะ แล้วก็โซน Mountain Zone นะคะ Mountain Zone เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นภูเขาก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีถ้ำเป็นม่านน้ำตกด้วย เป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ เข้าไปเนี่ยก็จะมีอุโมงค์นะคะ มีแสงสว่างอยู่ด้านบนด้วย มุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่หลายๆบ้านเนี่ยต้องหยุดถ่ายรูปเลยนะคะ แต่จะบอกเลยว่าหยุดยากมาก เพราะว่าเป็นลักษณะของน้ำวนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนต้านกระแสน้ำให้ได้นะคะ โซนถัดมานะคะก็คือโซน Flying Rock Zone ค่ะ โซนนี้นะคะเด็กๆจะสนุกสนานมากเลย เพราะว่าเขาจะได้รู้สึกเหมือนแบบเป็นการผจญภัยแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการดีไซน์แบบพวกสัตว์ประหลาดนะคะ อย่างแมงมุมยักษ์หรือว่าแมงมุม ยี่สิบ ขาอะไรแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นมาก แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองนั้นได้ผจญภัยอยู่ในสระน้ำแล้วก็มีสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านในของ Flying Rock Zone เนี่ยก็จะเป็นสไลเดอร์ค่ะ ซึ่งมี สอง ระดับนะคะ มีสูง ห้า เมตรกับสูง แปด เมตรนะคะสำหรับสไลเดอร์ที่สูง ห้า เมตรเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ผู้เล่นต้องส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ แต่ว่ายูนิยูนะเนี่ยยังสูงไม่ถึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยมีความกล้าที่จะเล่นนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองอนุญาตเนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาก็สามารถให้ลงชื่อแล้วก็ให้เล่นได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเด็กๆเล่นกันไปแบบคนละสิบรอบได้นะคะ ต้องยอมรับในความใจกล้าของพวกนางจริงๆนะคะ ขนาดพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกคนยังแบบโอ้โหเอ็นดูมากๆเลย เพราะว่าเป็นเด็กที่เล็กที่สุดเลยนะคะ ที่เล่นสไลเดอร์ห้าเมตรวันนี้ ส่วนเสียงกรี๊ดนั้นดังไม่แพ้กันนะคะ ทั้งยูนิยูนะ เพราะมามีบอกว่าวิธีการที่จะทำให้เราลดความกลัวนะคะ ก็ให้กรี๊ดมันออกมาค่ะลูก กรี๊ดมันออกมา เด็กๆก็เลยกรี๊ดกันเต็มที่เลยนะคะ อันนี้มามีแอบแอบลด volume ลงแล้วนะ ไม่งั้นหูแทบแตกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ กิจกรรมเขาจุกๆเลยนะคะ ตอน สี่โมงเย็นเนี่ย เขาก็จะมีปาร์ตี้โฟมนะคะ อยู่บริเวณ Planet Zone ค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นเหมือนสระว่ายน้ำที่เป็นเหมือนหลุมอัฒจันทร์ลงไปนะคะ ซึ่งปาร์ตี้โฟมที่นี่บอกเลยว่าเขาจัดเต็มมากแบบโฟมอลังการนะคะ แล้วเขาก็ยังมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นประกอบเพลง แล้วก็ร่วมเล่นเกมเพื่อชิงของรางวัลสนุกๆ เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆนั้นแบบเพลิดเพลินนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้นะ ไม่แสบตาเลย คือแบบโฟมแบบเยอะมากๆ แล้วก็คือเข้าหน้าเข้าตายูนิยูนะบ่อยมาก แต่ว่าไม่ระคายเคืองเลยนะคะ คือผู้ปกครองต้องแบบเฝ้าดูเด็กอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะว่าหม่ามีบางทีก็ตกใจนะคะ มองหาลูกตัวเองไม่เจอค่ะ เพราะว่าหายไปกับโฟมนะคะ โฟมบังจนมิดไปหมดเลยค่ะ หลังจากเล่นน้ำที่สวนน้ำเสร็จเนี่ย เด็กๆก็ยังจะมาแช่อ่างอาบน้ำในห้องต่อกันอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนห้องนอนนะคะ ที่แบบเปิดไฟนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นแบบไฟเป็นแสงออโรราเป็นดวงดาวเวลานอนนะคะ มองแล้วก็แบบเพลินมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนิดนึง ส่วนก่อนกลับนะคะ นี่ค่ะป๊าป๊าก็เอาเหรียญโทเค็นที่เราได้จากโรงแรมนะคะ มาหยอดค่ะ ซึ่งแบบเมื่อวานนะคะ หยอดไปได้แล้วตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยลองหยอดตัวนี้ค่ะ มันเป็นตัวกลมๆนะคะ เป็นตัวที่เรายังขาดมีไม่ครบพอดีนะคะ แล้วบังเอิญป๊าป๊าคีบได้จริงๆด้วยค่ะ ทำให้เรามีตัว astronaut ครบ สาม ตัว สาม แบบ ก็คือทริปนี้นะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ กับ pattaya Space นะคะ ก็คิดว่าต้องมาซ้ำอีกแน่นอนเลยค่ะ
มีครบทุกตัว